หลวงพ่อเจ้าคะ ลูกใคร่รู้ว่า นิพพานกับสุคติ เช่นสวรรค์หรือพรหมโลก มีความแตกต่างกันอย่างไรเจ้าคะ
วาสนา คำถามนี้สำคัญยิ่ง สุคติ หมายถึงภพภูมิที่ดี เช่นมนุษย์ สวรรค์ พรหมโลก เป็นผลของกรรมดี ยังมีการเกิด มีรูป มีเวทนา มีความเปลี่ยนแปลง แต่นิพพานเป็นสิ่งที่พ้นไปจากภพภูมิทั้งปวง ไม่เกิด ไม่ตาย ไม่แปรผัน ไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้าเช่นนั้น คนทำบุญแล้วได้ไปสวรรค์ถือว่ายังเวียนว่ายใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้ว สุคติเป็นที่พักชั่วคราว เหมือนผู้เดินทางที่ได้พักในโรงแรมดีๆ แต่เมื่อบุญหมดผลของกรรมสิ้น ก็ต้องไปตามกระแสของกรรมอื่นๆต่อ นิพพานต่างออกไป เปรียบเหมือนการสิ้นสุดการเดินทางโดยสิ้นเชิง ไม่มีการเวียนกลับ ไม่มีการตั้งต้นใหม่อีก
แล้วผู้แสวงหานิพพานจะไม่ปรารถนาสวรรค์หรือเจ้าคะ
สวรรค์นั้นเป็นของดี แต่ไม่ใช่ที่สุด ผู้เห็นโทษในวัฏสงสาร จะใช้บุญเป็นทางผ่าน ไม่ใช่เป็นที่หมาย ท่านทั้งหลายผู้แสวงหานิพพาน จึงตั้งจิตประพฤติธรรม ไม่เพียงเพื่อความสุขเท่านั้น แต่เพื่อความพ้นจากความยึดมั่นในสุขนั้นด้วย
เข้าใจชัดเจนแล้วเจ้าค่ะ สุคติคือสุขชั่วคราว แต่นิพพานคือการพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง
แม่นแล้ววาสนา ใครเข้าใจความต่างของสิ่งสองนี้ ย่อมวางใจได้ถูกทาง ย่อมรู้จักใช้บุญ เพื่อพาตนไปสู่ทางหลุดพ้น
ขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาอธิบายเจ้าค่ะ ลูกจะไม่หลงสุขชั่วคราว แต่จะตั้งมั่นในธรรมให้ถึงนิพพาน